เอาล่ะเดี๋ยวเวลาทำแบบทดสอบบุคลิกภาพแล้ว จดแต้มไว้ด้วยนะ เอาไว้เช็คผลลัพธ์เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จ ข้อหนึ่ง คุณชอบแกล้งคนอื่นไหม กอไก่ ใช่ แกล้งแต่เพื่อนสนิทนะ แกล้งแบบหยอกๆอ่ะ ขอไข่ ทุกคนและทุกเวลา คอควาย ไม่เคย ฉันไม่เคยอยากทำร้ายความรู้สึกใครงองู แกล้งเฉพาะคนที่แกล้งฉัน ถ้าคุณตอบข้อกอ คุณก็จะได้ ยี่สิบ แต้ม ถ้าคุณตอบขอไข่ คุณได้ สี่สิบ แต้มไปเลย คนที่เลือกคอควายก็จะได้ สิบ แต้ม ส่วนงองูจะได้ สามสิบ แต้ม ข้อสอง คุณรู้สึกใกล้เคียงกับสัตว์ชนิดใดต่อไปนี้ กอไก่ เสือดำ ทั้งเรียบหรู เร็ว และป้องกันตัวเองได้ ขอไข่ ลูกหมาน่ารัก ฉันคงอยู่ไม่ได้ถ้าขาดครอบครัว คอควาย จิงโจ้ ฉันไม่เหมือนใคร และเข้าหาได้ยากหน่อย งองู กิ้งก่า ฉันอยู่ไหนก็ได้ทุกสภาพแวดล้อม เสือดำทั้งหลายจะได้ ยี่สิบ แต้ม เจ้าลูกหมาเพิ่มเข้าไปเลย สิบ แต้ม จิงโจ้ได้ไป สามสิบ และกิ้งก่าได้ไป สี่สิบ แต้ม ข้อสาม ถ้าคุณเป็นซุปเปอร์ฮีโร่จะทำอะไรเป็นอย่างแรก กอไก่ ช่วยโลกสิ ขอไข่ เที่ยวรอบโลก ซุปเปอร์ฮีโร่ก็ต้องเป็นได้ใช่ไหมล่ะ คอควาย เจอดาราที่ชอบ งองู ใช้พลังพิเศษผลิตเงินให้เยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ ข้อกอไก่จะได้ สามสิบ แต้ม ขอไข่ได้ไป ยี่สิบ คอควายได้ไป สิบ แต้ม และงองูได้ไป สี่สิบ แต้ม ข้อสี่ เพื่อนๆเซอร์ไพรส์คุณด้วยรถในฝันเมื่อถึงวันเกิด ความสุขจะอยู่กับคุณไปนานแค่ไหน กอไก่ หนึ่งสัปดาห์มั้ง กว่าความสุขจะหมดไป ขอไข่ ตลอดไป ของขวัญที่ดีที่สุดเลย คอควายก็ไม่ขนาดนั้น แค่รถคันเดียว ฉันไม่ตื่นเต้นอะไรหรอก งองู ฉันไม่รับไว้หรอก แพงเกินไป พวกเขาก็รู้ดี ถ้าเลือกข้อกอไก่ เพิ่มเข้าไปเลย ยี่สิบ แต้ม ถ้าเลือกขอไข่ก็จะได้ สิบ แต้ม คอควายจะได้ สี่สิบ แต้ม และงองูได้ สามสิบ แต้ม ข้อห้า คุณชอบอากาศแบบไหน กอไก่ แบบชายทะเล มีแดด ร้อนๆ ไม่มีเมฆ ขอไข่ ฉันรักหิมะ แค่เล่นนอกบ้านหรืออยู่ในบ้านวันที่หิมะตกก็มีความสุขแล้ว คอควาย ตอนฝนตก เสียงฝนช่วยให้ฉันสงบได้ งองู อากาศแบบสุดขั้ว พายุฝนฟ้าคะนอง ทอร์นาโด พายุทราย ชีวิตจะได้ตื่นเต้น ถ้าคุณชอบแบบมีแดดเอาไปเลยยี่สิบแต้ม ถ้าคุณชอบหิมะคุณได้สิบแต้ม รักฝนได้สี่สิบแต้ม ส่วนคนที่ชอบแบบสุดขั้วเอาไปสามสิบแต้ม ข้อหก คุณจะเลือกแสดงภาพยนตร์แบบไหน กอไก่ ดราม่า แสดงได้เหมือนกับชีวิตจริงเลย ขอไข่ ตลก มุกตลกและการจิกกัดช่วยได้แน่ คอควาย ซุปเปอร์ฮีโร่ ฉันรู้แม้กระทั่งว่าชุดจะออกมาเป็นยังไง งองู ฉันอยากแสดงภาพยนตร์แนวสืบสวนและไขปริศนา ข้อกอไก่เอาไปยี่สิบแต้ม ขอไข่เอาไปสิบแต้ม คอควายจะได้สามสิบแต้ม และงองูจะได้สี่สิบแต้ม ข้อเจ็ด คุณรู้สึกอย่างไรเวลาเจอเหตุการณ์สำคัญ กอไก่ ประหม่าและกลัว เพราะไม่อยากให้ใครผิดหวัง ขอไข่ ตื่นเต้น ฉันชอบทดสอบตัวเองและสู้มัน คอควาย สงบและมีสติ แค่นี้ก็เอาชนะได้ทุกอย่าง งองู ไร้ประโยชน์ ฉันมักจะคิดว่าคนอื่นทำได้ดีกว่า ถ้าข้อกอเป็นคำตอบจะได้สิบแต้ม หรือถ้าเลือกขอไข่จะได้สามสิบแต้ม ข้อควายจะได้สี่สิบแต้ม งองูจะได้ยี่สิบแต้ม ข้อแปด กิจกรรมไหนที่คุณอยากจะเอาออกจากกิจวัตรประจำวัน กอไก่ การสระผมเป่าผมและแปรงผมเพราะเสียเวลามาก ขอไข่ การเลือกชุดต่างๆให้หุ่นยนต์ทำแทนเถอะ คอควาย การทำอาหารเพราะทำไม่เป็นเลย งองู การทำความสะอาด เดี๋ยวมันก็รกอยู่ดีนี่นา ถ้าคิดว่ากอไก่ดูจะเข้าทาง ก็เอาไปเลยสิบแต้ม ถ้าเลือกขอไข่ ก็เอาไปเลยสามสิบแต้ม ในกรณีที่เลือกคอควาย คุณจะได้เพิ่มสี่สิบแต้ม และสุดท้ายงองูจะได้ยี่สิบแต้ม ข้อเก้า คุณเชื่อประสาทสัมผัสใดมากที่สุด กอไก่ ดมกลิ่น ฉันทำน้ำหอมของตัวเองได้เลย ขอไข่ การได้ยิน แค่เสียงกระซิบก็หูผึ่งแล้ว คอควาย การมองเห็น ยังกับมีตาหลังเลยล่ะ งองู การรับรส เพราะไม่เคยทำฉันผิดหวังเลย ถ้าคุณเลือกการดมกลิ่น จะได้สี่สิบแต้ม ส่วนคนที่ไว้ใจการได้ยินจะได้สิบแต้ม ถ้าคุณมีตาเหี่ยว เอารางวัลไปยี่สิบแต้ม ส่วนการรับรสจะได้สามสิบแต้ม ข้อสิบ เดทแรกของคุณกับคนที่ชอบจริงๆ มันจะเป็นยังไงนะ กอไก่ ฉันจะเหมาโรงหนังหรือท้องฟ้าจำลองเพื่อเราสองคน ขอไข่ ฉันจะทำอาหารหรูๆและหัดเล่นดนตรีสักหน่อย คอควาย ฉันจะพาไปห้องหนีตาย จะได้รู้ว่าคู่เดทฉลาดและกล้าแค่ไหน งองู เฮ้ย ฉันไม่เสียเวลาหรอก อีกฝ่ายสิจะต้องเป็นฝ่ายเอาใจฉัน ข้อกอไก่จะได้สิบแต้ม ขอไข่จะได้สามสิบแต้ม คอควายจะได้ยี่สิบแต้ม และถ้าคุณเลือกข้ององู เอาไปเลยสี่สิบแต้ม ข้อสิบเอ็ด เวลาโกรธ คุณทำยังไง กอไก่ เมินทุกสิ่งและทุกคน ฉันต้องรอให้ใจเย็นก่อน ขอไข่ อ่านหนังสือหรือฟังเพลงโปรด คอควาย ร้องไห้ออกมา มันก็เหมือนการเริ่มต้นระบบความคิดใหม่แหละ งองู คิดทบทวน ฉันต้องรู้ว่าฉันโกรธทำไม และหลีกเลี่ยงมัน ถ้าเลือกกอไก่ เอาไปเลยสี่สิบแต้ม ข้อขอไข่จะได้สามสิบแต้ม ข้อควายจะได้สิบแต้ม และงองูจะได้ยี่สิบแต้ม ข้อสิบสอง เพื่อนของคุณจัดงานขึ้นบ้านใหม่ คุณจะให้อะไร กอไก่ อาหารหรือไม่ก็สิ่งของที่ใช้งานได้จริง ขอไข่ ฉันจะเขียนบทกวีหรือทำภาพตัดป่าใส่กรอบไว้เป็นที่ระลึก คอควาย ฉันจะถามตรงๆเลยว่าเพื่อนอยากได้อะไร งองู อืม ไม่ให้เลย แค่ไปงานก็เพียงพอแล้ว ในกรณีที่เลือกข้อกอไก่ เอาไปเลยสิบแต้ม เลือกข้อขอไข่ได้ไปสามสิบแต้ม ข้อควายจะได้ยี่สิบ และข้ององูจะได้สี่สิบแต้ม ข้อสิบสาม ปกติคุณเข้านอนกี่โมง กอไก่ สี่ทุ่ม ห้าทุ่มดึกที่สุดแล้ว พอดีเป็นคนรักษาสุขภาพนะ ขอไข่ น่าจะตีสอง แล้วก็ไปตื่นอีกทีบ่ายสอง คอควาย การนอนคืออะไร ไม่เคยรู้จักเลย งองู สองทุ่ม นอนดึกเดี๋ยวหน้าพังนะ คนที่นอนเต็มอิ่มรับไปสี่สิบแต้ม นกฮูกได้รับสามสิบแต้ม ส่วนคนที่ไม่เคยนอนเลยจะได้ยี่สิบแต้ม และคนที่นอนเร็วจะได้สิบแต้ม ข้อสิบสี่ ความคิดใดต่อไปนี้จัดว่าแย่ที่สุดสำหรับคุณ กอไก่ อยู่บ้านเกิดไปตลอดชีวิตเลย ขอไข่ ทำงานทุกอย่างและมองดูคนอื่นเติบโตในหน้าที่การงาน คอควาย หาคนมาคอยเลือกทรงผมให้ ก็เลือกเองไม่ค่อยได้นี่นา งองู ชีวิตที่ไม่รู้ตารางงาน ฉันทนไม่ได้ถ้าไม่วางแผน คนที่เลือกข้อกอไก่รับไปเลยสามสิบแต้มข้อขอไข่รับไปเลยสี่สิบแต้มข้อควายรับไปยี่สิบแต้มและงองูรับไปสิบแต้ม ข้อสิบห้าเลือกคู่สีที่คุณจะใส่ได้แบบไม่มีวันเบื่อเลย กอไก่ขาวดำแบบมีระดับ ขอไข่เทาและชมพูจริงจังแต่ก็มีลูกเล่น คอควายส้มม่วงมรกตแล้วก็มีสีฟ้าแซมฉันชอบความสดใส งองูลายทางลายจุดเพลสลีย์สีสันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ลายต่างหาก ในกรณีที่คุณเลือกข้อกอไก่ก็รับไปเลยสี่สิบแต้มขอไข่เอาไปสิบแต้มข้อควายเอาไปสามสิบแต้มงองูเอาไปยี่สิบแต้ม เอาล่ะถึงเวลาสรุปแต้มกันแล้วถ้าคุณได้คะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยสามสิบ แต้มพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่คือการล่องหน คุณสามารถหายไปจากเหตุการณ์ที่ไม่ชอบได้อย่างแนบเนียนถ้าคุณไม่อยากให้ใครในห้องเรียนหรือห้องประชุมเห็นก็จะเป็นแบบนั้น คุณได้ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยสามสิบ แต้มเลยหรอยินดีด้วยคุณมีพลังพิเศษในการบินคุณทำอะไรได้อย่างรวดเร็วกว่าคนอื่นๆจนพวกเขาจะต้องขอให้คุณเปิดเผยความลับว่าทำนู่นทำนี่ทันได้ยังไง คุณบินไปนู่นไปนี่ได้โดยไม่เคยสาย และเป็นคนแรกที่ตามเทรนด์ใหม่ๆหรือไปเที่ยวที่ใหม่ๆเสมอ ในกรณีที่คุณได้ สามร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ แต้มคุณคืออัจฉริยะคุณเป็นคนที่ฉลาดที่สุดเลย คุณสามารถหาวิธีแก้ปัญหาต่างๆได้ในไม่กี่วินาที เมื่อชีวิตง่ายไป สมองของคุณจะเฉาคุณมีมุกตลกและการจิกกัดชั้นยอด คุณชอบวางแผนและแผนนั้นๆก็ได้ผลเสมอ ส่วนคนที่ได้ สี่ร้อยสามสิบถึงห้าร้อยสิบ แต้ม คุณมีพลังพิเศษในการอ่านใจ คุณมีเพื่อนมากมายและผูกมิตรใหม่ได้ง่ายดายคุณรับรู้เสมอเมื่อเพื่อนๆแปลกไปและมีหนทางช่วยเหลือและคุณยังโน้มน้าวใจให้คนอื่นคล้อยตามได้เก่งมาก ถ้าคุณได้คะแนน ห้าร้อยยี่สิบ แต้มขึ้นไป คุณจัดเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินไม่มีวันหมดวินาทีที่คุณรู้ตัวว่าจะต้องใช้เงินมากขึ้นคุณก็จะหาโอกาสทำเงินให้ตัวเองได้ คุณรู้จักออมและใช้จ่ายเงิน ผมได้ สี่ร้อยสิบ แต้มนะทุกคนอย่าลืมบอกผมในคอมเมนต์ล่ะว่าคุณได้กี่แต้ม